โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับโหลด LOL นะครับ ซึ่งผมไปเจอมาใน Facebook นะครับเมื่อเช้าครับ แล้วลองทำนะครับ ได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกเทคนิคนะ ตอนนี้นะผมโหลดมาแล้วนะครับผมเนี่ย ก็ล็อกอินด้วย Google ปกติเลยนะ ถ้าใครจะเล่นนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Play Store นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะขึ้นว่าลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเช่นไอตัวที่กำลังเกมกำลังจะเข้ามานะครับ เนี่ย มันจะขึ้นว่าลงทะเบียนล่วงหน้าใช่ไหมครับ ให้เรากดลงทะเบียนล่วงหน้าครับ แล้วก็ติดตั้งเมื่อพร้อมครับ และให้เรานะครับกดยกเลิกการลงทะเบียนครับผม กดปุ๊บนะครับ ให้กดลงทะเบียนอีกครั้งครับ รอบหนึ่งนะครับ กดเสร็จนะครับ ให้กา Google Play Store ออกครับผม แล้วก็กดแช่ที่ Google Play Store ครับ จะเห็นคำว่าข้อมูลแอปนะครับผม กดเข้าไปครับ แล้วก็จะเห็นการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับผม กดเข้าไปครับผม แล้วก็กดล้างข้อมูลนะครับ กดล้างทั้งหมดเลยนะ กดคำว่าล้างข้อมูลนะครับ เนี่ย ตรงนี้เลย เนี่ย มันก็จะล้างหมดเลยนะครับ ทั้งแคชทั้งข้อมูลอะไรก็ไม่มีนะครับผม โอเค พอล้างเสร็จนะครับ ให้เรากดเข้าไปครับผม พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับผม ก็ให้เราพิมพ์หาแบบปกติเลยนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นมาเลยนะครับผม เนี่ย ผมจะพิมพ์ว่า LOL นะ มันก็จะขึ้นมาให้เราติดตั้งเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมโหลดไว้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ย เห็นปะนี่ผมโหลดไว้จริงนะครับผม คือเล่นได้จริง ๆ นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเล่นนะครับ ก็ทำตามนี้เลยนะ ซึ่งคือของ Riot นะเขาปล่อยมาให้เล่นแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบว่าลงทะเบียนนะ ไม่ผ่านนะ มันอาจจะเกิดบั๊กนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ สัก 2-3 รอบนะครับ ถ้าใครทำรอบแรกไม่ได้นะ ก็ทำดูสัก 2-3 รอบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเกม LOL มาแน่นอนครับผม เดี๋ยวผมจะทำรีวิวแน่นอนนะครับผม ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณ